วันนี้เราจะมาดูวัวของเล่นกันนะคะ ถ่านใส่ตรงนี้3ก้อน 2A เราจะมาดูกันว่าวัวทั้ง3ตัว วิ่งแข่งกันตัวไหนจะชนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ มาพร้อมแล้ว 1 2 3 ไป
ไปไปไป ไปไป
เอ้ยดู
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย ออกนอกลู่นอกทาง
มันต้องทำรางเว้ย
ใช่มัน
ทำรางให้มันอ่ะ
ไป
ดูไอ้ตัวนั้นมันเดินกลับแล้ว
เร็วเร็วเร็ว ชนกันแล้วค่ะ
ไปแล้ว
ตัวไหนถึงเส้นชัยก่อน
ตัวไหนตัวไหนเร็ว
มาครึ่งทางแล้วเหลือเส้นชัย
ไป
ตรงมาตรงมาอ้าว
โอ้ย วัวล้ม
ลงไปแล้วหนึ่ง นี่ชนกันแล้วชนกันแล้ว
แข่งกันแข่งกัน
เส้นชัยอยู่ตรงนี้นะเส้นชัยอยู่ตรงนี้นะคะ
มายังคนไหนเข้าก่อน
ตัวไหนจะได้
1 2 3
เย้
เย้บ๊ายบา
แล้วเราก็ได้ผู้ที่ชนะแล้ว
ย
ในวันนี้ เราได้ผู้ที่ชนะแล้วเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก่อน นี่เบอร์หนึ่งเลยเบอร์สอง
1 2 3
เบอร์สามอ่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า